เท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาท ห้าสิบนะครับ ครับผม อยู่ที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครับและตอนนี้ก็กำลังที่จะกินข้าวครับ สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวครับร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะครับ ก่อนที่จะถึงอำเภอนาน้อยนะครับผมระหว่าง อำเภอเวียงสากับอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครับเป็นร้านเล็กๆนะครับอยู่ข้างทางนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีเมนูก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับมีเป็นส้มตำก็มีนะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีหลายหลายเมนูนะครับมีเป็นพวกน้ำตกน้ำใสนะครับ ก็มีแล้วก็เป็นเนื้อตุ๋นก็มีนะครับ ตอนนี้ผมสั่งเป็น เส้นเล็กเนื้อตุ๋นนะครับมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นเนื้อตุ๋นนะครับเส้นเล็กเนื้อตุ๋นนะครับผม อันนี้ก็ ฝั่งทางด้านขวามือก็จะไป ก็จะเข้าไปยังอำเภอนาน้อยแล้วก็นาหมื่นนะครับผมของจังหวัดน่านนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับ เส้นเล็กเนื้อตุ๋นนะครับผม ก็ทำการปรุงครับผม เป็นพวก ตะเกียบก็อยู่นี่นะครับ ช้อนนะครับโอ้โห ดูช้อนดิ ด้ามยาวมากครับผมดู ช้อนแบบนี้เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเหมาะเลยนะครับตักน้ำซุปเนี่ยสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวปรุงก่อน ตะเกียบก็ไม่ค่อยสามัคคีกันเอ้า น้ำตาล ตาลหน่อยนะ เพราะว่าเนื้อตุ๋นเนี่ยส่วนมากก็น้ำซุปมันมันจะหวานในตัวอยู่แล้วครับผม นี่อะไร น้ำส้มน้ำส้ม ผมชอบกิน ร้านข้างทางอย่างนี้นะครับเพราะว่ามัน มันดูเป็นบ้านๆดีนะครับถ้าเราไปกินร้านใหญ่ๆในเมืองเนี่ยมัน มันดูไม่กระจายรายได้ <laughs> กินอย่างนี้ครับมันมันก็จะกระจายรายได้ไปชุมชนดีนะครับผม อีกอย่างหนึ่งผมว่ามันบรรยากาศดีด้วยนะครับกินแบบบ้านๆเรานี่นะไปกินร้านใหญ่ๆ บางทีราคามันสูงเกินนะครับผมมันกินแล้วมันไม่ค่อยอิ่มนะครับ กินแบบนี้มัน ก็ให้เยอะครับราคาก็ ก็ไม่ใช่แพงอะไรมากมายนะครับ กินได้ก็อร่อย นี่ครับ ปรุงเรียบร้อยครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครับ กินครับ ก็ชิมเนื้อก่อนดีกว่า ตุ๋นจริงหรือเปล่า อืม ฝีมือใช้ได้ครับน้ำซุปก็อร่อยผมถึงบอกว่า บอกแล้วว่าน้ำซุปของ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ยมันจะมีความความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วครับถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะมันจะกลายเป็นหวานไปเยอะครับผม ตอนนี้ก็กำลังที่จะเดินทางกลับจังหวัดเชียงรายครับใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สี่ชั่วโมงครับ จากอำเภอนาน้อย ไปถึงเชียงรายนี่นะถึงเชียงรายประมาณสักประมาณสักสองทุ่มครับ มีน้ำด้วยเอาน้ำ น้ำก่อน รถก็วิ่ง ผ่านไปผ่านมาครับทั่วตัวอำเภอนาน้อยครับผม อำเภอนาน้อยเนี่ยห่าง ตัวจังหวัดน่านประมาณสักหกสิบกิโลครับ แล้วก็อำเภอนาหมื่นห่างจากอำเภอนาน้อยประมาณประมาณยี่สิบกิโลครับ อำเภอนาหมื่นเป็นอำเภอที่เล็กครับอำเภอนาน้อยเจริญ ใหญ่เจริญ คีบยากมาก ตะเกียบมันไม่ใหญ่ครับ อืม วันนี้ลมดีครับวันนี้ ลมดีมาก จะเป็นเฉพาะเฉพาะบริเวณนี้ที่ลมเย็น ลมเย็นดีครับ เมื่อกี้ผมไปที่อำเภอนาหมื่นมาก็อากาศก็แบบนี้นะครับไม่ค่อยร้อน ลมตลอด ถือว่าร้านนี้ทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นได้อร่อยครับ อร่อยแต่ว่าจะถึงถึงขั้นแบบร้านใหญ่ๆไหมก็ก็ไม่ถึงนะครับถือถือว่า เป็นรสชาติของหมูตุ๋น หมูตุ๋นเลยครับ ร้านเล็กๆข้างทางทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอด อร่อย ถือว่าอร่อยครับ อืม อร่อย ผ่านครับ ผ่านครับร้านนี้ผ่าน โอ้ขึ้นจมูก